ภาพบรรยากาศคู่รักกว่า หนึ่งร้อย คู่เลยนะคะ เต็มจอเลยก็เข้ามาร่วมงานแต่งงานออนไลน์ค่ะ ในวันแห่งความรักของจีน เป็นเหล่าบรรดาบุคลากรทางการแพทย์ค่ะ ที่เป็นแนวหน้าในการต่อสู้กับโควิด สิบเก้า หลังจากที่พวกเขาก็ปฏิบัติภารกิจที่ยากลำบากมานานหลายเดือน จนทำให้ต้องเลื่อนการจัดงานแต่งงานออกไปค่ะ ก็ต้องเสียสละนะคะ ความสุขส่วนตัวเพื่อส่วนรวม วันนี้ก็เลยถือเป็นโอกาสดีค่ะ ที่จะได้จัดงานสำคัญของชีวิต งานนี้ค่ะได้หนังสือพิมพ์ชื่อดังของจีนนะคะ อย่างเหรินหมินรื่อเป้าค่ะ เป็นเจ้าภาพในการจัดงานสตรีมมิ่งงานแต่งงานยาวกว่า สอง ชั่วโมง ก็มีดาราคนดังของจีนนะคะ มาร่วมอวยพรให้คู่บ่าวสาวกันด้วย แล้วก็มีโชว์สุดพิเศษค่ะ จากนักร้องสาวโอหยางนาน่าและหนุ่มเจิ้งหยุนหลงค่ะ ที่มาร้องเพลงรักเป็นของขวัญให้กับคู่แต่งงานด้วย ส่วนใครที่ไม่มีคู่ก็สามารถเฉลิมฉลองได้นะคะ มาดูค่ะฟากฝั่งของบรรดาแฟนคลับก็ส่งความรักไปให้กับศิลปินที่ชื่นชอบ และหนึ่งในนั้นนะคะ อันนี้ดีใจเลยค่ะ ก็คือนักแสดงนำจากซีรีส์วายของไทยที่ไปดังในจีน ก็ได้รับความรักเยอะเลยนะคะ อย่างหนุ่มมิวกัฟค่ะ จาก TharnType The Series แล้วก็น้องวินเมธวินนะคะ ที่กำลังดังสุดๆค่ะจากซีรีส์เพราะเราคู่กัน Together The Series เนี่ยนะคะ ภาพที่เห็นดอกมงดอกไม้เต็มบ้านเลยค่ะ แล้วก็มีคำอวยพรที่ผ่านป้ายโฆษณาใหญ่ตามที่สำคัญต่างๆ ทั้งในจีนแล้วก็ในไทยด้วย รวมถึงการส่งต่อความรักค่ะ ถึงเหล่านักแสดงหนุ่ม ด้วยการติดแฮชแท็กนะคะ ที่มีตัวเลข ห้าสองศูนย์ ค่ะ จนทำให้แฮชแท็ก ห้าสองศูนย์ with Milgulf และ แฮชแท็ก ห้าสองศูนย์ show your love to win ขึ้นเทรนด์ในเว่ยปอเข้าไปอีกนะคะ แล้วก็ใน Twitter ด้วยเมื่อวันพุธที่ผ่านมา ทีนี้ก็มาขยายความกันหน่อยค่ะอะทำไมต้องเป็นตัวเลข ห้าสองศูนย์ นะคะ ที่กลายมาเป็นสัญลักษณ์ในวันแห่งความรัก ต้องเล่าหน่อยค่ะ เพราะว่าความหมายของตัวเลขนี้เนี่ยมาจากการออกเสียงเดือน ห้า วันที่ ยี่สิบ ค่ะ ภาษาจีนค่ะเขาออกเสียงว่าอู่เอ้อหลิง ซึ่งไปพ้องเสียงกับคำว่าหวอไอหนีที่แปลว่าฉันรักเธอนั่นเอง คนจีนก็เลยถือเอาวันนี้เป็นเหมือนกับวันวาเลนไทน์ของพวกเขานั่นเองค่ะ